สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มือใหม่ไม่ธรรมดา นักล่าแชมป์ มาชมกระดานที่หนึ่งครับ มือใหม่ยังไง จะล่าแชมป์ จากรายการนี้ได้ไหม หมากฮอตกันเทพนะครับ เธอเป็นมือใหม่จริงๆนะครับเพิ่งมาเป็นครั้งแรกณเวทีนี้แต่ว่าซักซ้อมมานานพอสมควร นะครับถ้าไม่มี ฝีมือพอใช้ได้ก็ไม่ได้ออกรายการนะครับ มาดูว่าเธอจะได้สักแต้มไหมนะครับ วันนี้เล่นสองกระดานนะครับกระดานละแต้ม เรียกว่าลุยอุตรุดครับ เสียเปรียบแล้วครับ รูปเกมเสียเปรียบแล้วในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ ครับ เสียเบี้ยไปแล้วหนึ่ง ดูว่าเธอจะสามารถ ตีตื้นคืนมาได้ไหม หรือจะพ่ายไปในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับอันนี้คือมือใหม่จริงๆครับ นักสู้มือใหม่นี้ยังไงก็ คงยังไม่ยอมง่ายๆครับ ครับ เสียเปรียบมากมานะครับในช่วงนี้กระดานนี้จะเป็นยังไงดูดีครับ เธอจะ สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ไหมสำหรับมือใหม่ครับ อย่างมากก็สามารถ แค่เสมอได้นะครับอย่างมาก ครับต้องหลบแล้วครับ ครับมีโอกาสได้กินฟรีคืนนะครับ แล้วครับ กินฟรีคืนแล้วครับหมากมาเท่ากัน ฮอตก็เท่ากัน นะครับ ถือว่ามือใหม่ก็ใช้ได้นะครับแก้ปัญหาได้ กลับขึ้นมาเสมอกันนะครับ มารูปเกมเสมอกัน
Hmm.
ไงครับ โอ้ครับ ขั้นเทพ เอาให้จบไปก่อนนะครับ กระดาษนี้เอาเสมอไปก่อน กระดานที่หนึ่งนี้ทำอะไรกันไม่ได้แล้วครับ เสมอกันครับ มาชมกระดานที่สองต่อไปเลย ครับกระดานที่หนึ่งนั้นมือใหม่ยังสามารถ แก้ปัญหาได้นะครับหรือว่าแก้ปัญหาได้ทั้งที่ น่าจะพ่ายไปแล้วนะครับ มาชมกระดานที่สองนี่จะเป็นอย่างไร นะครับทะลุทะลวงไป นะครับ ครับกระดานที่สองนี้ยังสูสีกันอยู่นะครับ สูสีกันอยู่สกัดไว้ครับ ใครจะเพลี่ยงพล้ำก่อน มาถึงตอนนี้ดูเหมือนว่า มือใหม่จะ ได้เปรียบ ในรูปเกม นี่ครับ มือใหม่ก็จะได้เข้าฮอต นั่นนะครับ ทีนี้ขั้นเทพจะทำอย่างไรนะครับ ต้องมีการสังเวย เส้นนะครับ โอ้โห ให้กิน 2ไปเลยนะครับ ให้กินคืนหนึ่ง โอ้โห เข้ากินฟรีอีก โอ้โหครับ กินฟรีไป แล้วก็จะกินอีก แบบนี้ขั้นเทพยอมแน่นอนครับ จบเกมมือใหม่ชนะ 1-0 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ